ขับตามไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ไฟหน้านะครับ รถพี่ใหญ่เขาเปิดไฟกระพริบสูงเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ทางฝั่งขวามือนะครับเขากระโดดไฟสูงแจ้งเตือนว่าอย่าเพิ่งออกมานะ เดี๋ยวเขาจะเอ่อ ชนเอานะครับนะครับกระโดดไฟสูงแจ้งเตือน อันนี้ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปขับรถนะครับ ขับรถตอนตอนค่ำๆมืดๆนะครับ มือใหม่นะครับ อาจจะต้องขับรถตอนกลางคืนนะครับ อาจจะต้องขับรถค่ำๆมืดๆนะครับ วิธีการขับรถนะครับ ตอนค่ำๆหัวค่ำตอนค่ำๆเย็นๆหัวค่ำมืดๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น guideline นะออกสนามจริงนะครับ แต่ว่า ใจหลักใหญ่ใจความสำคัญนะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ไฟครับ ไฟของเรานะครับ ไฟของเราแล้วก็ ดู รถดีๆครับ ที่สำคัญก็คือรถที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ต้องระวังให้ดีครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสนามจริงกัน ไปลง สนามจริงออกถนนจริงกันนะครับ ว่า เมื่อเราเจอสถานการณ์จริง ๆ เลยนะครับ เป็นของจริงเลยบนถนนจริงเนี่ยเราจะทำยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ออกถนนใหญ่นะครับ ผมจะเลี้ยวข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะครับ ผมจะเลี้ยวข้ามฟากไปฝั่งนู้น มีรถเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ผมจี้เข้าไปครับ จี้ครับ จี้เข้ามาปุ๊บนะครับ ดูมอเตอร์ไซค์นะ ถ้ามอเตอร์ไซค์เขาออกไปได้เราก็ตามเลยนะนะครับ แต่ว่าต้องระวังดีๆครับ ด้านหน้ามีรถเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เรา ข้ามไปอีก ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลนนั้นเลยครับ นะครับ รอด้านหน้าฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์นะครับ หลังมอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวครับ มอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวเราตามเลยครับ ตามเลยครับ โค้งมาครับ โค้งมาปุ๊บนะครับ แล้ว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีครับ แล้วเบี่ยงเข้ามาเลนอ่า นะครับ ในการขับรถกลางคืนนะนะครับค่อนข้างมืดหน่อยนึง นะครับ ในการขับรถกลางคืนนะครับ ผม เดี๋ยวทำเป็น guideline นะครับ เรื่องไฟสำคัญมากๆครับ ไฟสูงไฟต่ำนี่สำคัญมากๆเพื่อนๆต้องรู้นะ ว่าไฟสูงของเราอยู่ตรงไหน ไฟต่ำของเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ เรื่องมอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังให้ดีนะครับ เวลาขับรถกลางคืนเนี่ยนะครับ เราต้องดูมอเตอร์ไซค์ให้ดีว่าเขาพยายามจะเลี้ยวไหมหรือว่า ดูอะไรยังไงบางทีไฟที่เขาแจ้งเตือนบางทีเขาก็ลืมปิด เราก็อย่าเชื่อใจมากนะครับ ดูพฤติกรรมของเขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เราดูรถที่จอดอยู่ตรงไหล่ทางด้วยนะครับ บางทีมันมีรถจอดอยู่ไหล่ทาง เราก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดในมุมมืดนะครับ ไฟรถเราบางทีมันก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ มันยังโพล้เพล้โพล้เพล้หัวค่ำอยู่นะครับ ก็ เวลาขับรถก็ต้องระวังดีๆนะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นข้อๆเลยนะครับ สำหรับการขับรถกลางคืนนะครับ ไฟ หน้ารถสำคัญมากนะครับ ถ้าเราขับรถมาปุ๊บในสถานการณ์ที่เราไม่มั่นใจ เราก็กระดกไฟแจ้งเตือนข้างหน้านะครับ ให้เขาได้รู้ว่าอย่าเพิ่งออกมานะ หรือว่า ถ้าเขาจะข้ามถนนมีคนข้ามถนนมีมอเตอร์ไซค์ที่จะข้ามฟาก เรากระดกไฟเขาเขาก็จะได้รู้นะครับทีนี้เมื่อเราขับรถมาปุ๊บเนี่ยด้านหน้านะครับฝั่งขวามือเลยมอเตอร์ไซค์เขาเลี้ยวขวานะครับเขายังอยู่กลางเลนอยู่เลยนะครับเราต้องเบรกช้าๆนะครับเบี่ยงออกมาฝั่งซ้ายครับ แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนครับ อ่านะครับ ต้องระวังดีๆครับมอเตอร์ไซค์นี่ จริงๆเลยครับเวลาขับรถนะนะครับแล้วก็เมื่อเราขับรถไปเนี่ยนะครับ บางทีมันก็จะมีมอเตอร์ไซค์พยายามวิ่งออกมาจากซอยวิ่งออกมาข้ามฟากมาเนี่ยก็ต้องระวังนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับกระดกไฟสูงนะครับไฟสูงพี่ตั้มกระดกยังไงครับอ่ากระดกไฟสูงก็คือตรงก้านไฟเลี้ยวนะดึงเข้าหาตัวเองมันจะกระพริบนะครับถ้าเรากดค้างไฟสูงก็ค้างถ้าเรากดแล้วปล่อยไฟสูงก็จะวาบนะครับอย่างที่เราเห็นบนถนนหลายครั้งที่เราจะข้ามฟากนะครับมีคนกระดกไฟสูงสองครั้งฟ้าฟ้าเขาก็คือเขากระดกสองครั้งตึ๊บๆแบบนี้นะนะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆนะครับซอยเปลี่ยวๆแล้ว มันมืดมากนะครับเราก็สามารถ ดันไฟ ไฟสูงเนี่ยไปด้านหน้าค้างไว้ได้เลยนะครับพอมีรถสวนมาเราค่อยดึงกลับนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้ไฟสูงนะนะครับ เวลาขับรถเนี่ยอย่างที่สองก็คือเวลาขับรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องระวังให้ดีครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาสามารถออกมาได้ ทุกซอกทุกมุมบนถนนนะนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องระวังให้ดี นะครับเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาขับแบบนี้เขาขับมาประจำของเขาเขาไม่เคยสนนะครับเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ด้านหน้าสถานการณ์ด้านหน้านะครับมีรถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเราเบรกครับ เบรกชะลอช้าๆนะครับมีรถออกมาจากซอยเราเปิดไฟสูงนิดนึงนะครับให้เขารู้ว่าเรามานะนะครับอ่ะเราตามไปครับ พอเราพ้นปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปได้เลยนะครับอ่ะขับตรงไปเรื่อยๆก่อนครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเวลาขับรถนะครับ ดูดีๆรถไหลทางเนี่ยมันจะมีรถจอดอยู่นะครับก็ต้องระวังนะบางทีเขาจอดไหลทางเนี่ยมันก็ยังโอเคบางคนจอดคร่อมเลนมานะครับก็ ต้องระวังต้องเบี่ยงหลบดีๆครับบางคันเขาเปิดไฟกระพริบคู่นะครับแต่ เขาก็ออกมาเลยนะครับวิ่งออกมาบนถนนเลยนะครับโดยที่เขาอาจจะลืมก็ได้เราก็ต้องระวังดูดูรถคันด้านหน้านะครับดูพฤติกรรมของเขาดูกิริยาของรถเขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับถ้ามีไฟเบรกอยู่นั่นหมายความว่าเขาจอดอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีไฟเบรกหรือเขากำลังเคลื่อนที่เนี่ยเราต้องระวังนะครับอย่างด้านหน้าครับมีไฟเปิดรถกระบะเปิดไฟเลี้ยวขวานะนะครับ เราก็ต้องระวังดีๆครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับผมเบี่ยงไปทางฝั่งซ้ายครับ เบี่ยงคล่อมไหลทางเลยนะ เราระวังด้านหน้านะครับดูดีๆว่ามีรถมาไหมนะครับไม่มีครับพอผม พ้นขึ้นมาปุ๊บผมเปิดไฟเลี้ยวขวาแซงกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะนี่คือรถเป็นเลนสวนนะครับ พี่ตั้มครับเมื่อกี้เราจอดรอได้ไหมจริงๆเราจอดรอก็ได้นะแต่ว่าคันด้านหลังเขาก็จะติดยาวเป็นพวนแต่ถ้าเราดูแล้วว่าเราออกสามารถออกซ้ายได้เราก็ออกแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังดีๆนะครับอย่างด้านหน้านะครับรถเขาจอดอยู่ไหลทางใช่ไหมเขาหันล้อออกมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะยูเทิร์นหรือเปล่านะเราก็ต้องชะลอดีๆนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมขอย้ำก่อนนะนี่คือสถานการณ์จริงผมพาเพื่อนๆออกมาดูของจริงเลยนะครับขับตรงไปครับขับตรงไปเรื่อยๆครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับ ด้านหน้าฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์นะครับออกมาจากซอยระวังดีๆครับไม่รู้เขาจะข้ามฟากมาหรือเปล่าเขาไม่ข้ามฟากมาเราก็ตรงไปครับพี่ตั้มครับพี่ตั้มพารานอยมากเกินไปหรือเปล่านอยเกินไปหรือเปล่า รถอยู่คนละฟากก็กลัวออกจริงๆนะครับบางทีเขาพรวดพลาดออกมาข้ามออกมาทันทีเลยเราก็ต้องระวังนะครับอย่าไว้อย่าไว้วางใจเลยครับเรื่องมอเตอร์ไซค์นี่ผมเจอมานักต่อนักแล้วอยู่คนละฟากบางทีเราก็มั่นใจแล้วว่าเขาไม่มา วันนี้คืนนี้โผล่พรวดมาครับโอ้โหเบรกหัวทิ่มแทบไม่ทันนะครับเมื่อเราเข้าเขตชุมชนนะครับเบรกเบาๆครับเห็นไหมครับด้านหน้ามอเตอร์ไซค์ข้ามฟากมานะครับตัดหน้ารถกระบะมาเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่ไม่รู้ว่ากล้องจับทันไหมนะครับก็ต้องระวังนะครับ ถ้ารถกระบะเขาหักหลบแล้วเชมาหาเรานี่อันตรายนะครับต้องระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ เวลาขับรถเนี่ยเรื่องไหลทางเนี่ยนะครับก็ต้องระวัง สัญญาณไฟนะครับเราต้องพร้อมนะครับรถเรานะต้องพร้อมนะครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยนะครับระวังเบรกช้าๆครับ ให้เขาเข้ามาปุ๊บเราก็ไปต่อครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์นี่จริงๆครับ พูดลำบากเลยครับต้องระวังครับ มามาผมมาพูดถึงเรื่องไฟนะครับเรื่องไฟเราเนี่ยต้องให้พร้อมนะนะครับให้พร้อมไฟเลี้ยวไฟเบรก นะครับ ไฟหน้านะครับไฟสูงไฟต่ำต้องพร้อมนะนะครับต้องใช้งานได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจะเบรกนะครับรถคันด้านหลังเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรเขาจะได้เตรียมตัวทันนะนะครับ ด้านหน้านะครับรถออกมาจากซอยเราต้องเบี่ยงออกซ้ายนิดนึงนะครับ อ่านะครับขับรถตอนคืนนี้ต้องแบบมองไกลๆหูตาต้องไวครับ ต้องคาดการณ์ดีๆดูแสงไฟด้วยนะครับดูแสงไฟจุดกำเนิดไฟนะครับ ว่าถ้าเราขับตามถ้าเป็นไฟดวงเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเป็นไฟสองดวงส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเก๋งนะครับถ้าไฟเบรกอยู่สูงหน่อยก็จะเป็นรถใหญ่รถตู้รถหกล้ออะไรประมาณนี้นะนะครับ ขับไปครับนะครับด้านหน้านะครับมีไฟเบรกของรถกระบะนะครับเราไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้าเขาเปิดไฟเบรกเนี่ยเราก็ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะนะครับขับตรงไปครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยช่วงนี้โล่งๆหน่อยก็ชิวๆครับแต่ก็อย่าได้ชะล่าใจครับ มอเตอร์ไซค์ออกมาได้ทุกเมื่อครับด้านหน้านะครับ โอ้มีไฟลาม ข้างถนนนะนะครับต้องระวังครับมีไฟข้างถนนนะต้องระวังครับเบรกนิดนึงครับเบรกชะลอครับ เบรกชะลอครับด้านหน้าครับมีไฟเบรกเราเบรกตามครับนะครับอ่าโอเคขับตามไปก่อนครับขับตามไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าเป็นโค้งนะครับโค้งซ้าย ขับตามเรื่อยๆครับขับตามไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้านู่นนะครับมีคันด้านหน้านู้นมีไฟเบรกนะครับเราก็ชะลอดูท่าทีครับอ่าไม่มีอะไรปุ๊บเราขับตามได้เลยครับ อ่าดูมองไปไกลๆเลยนะดูไกลๆเลยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมมองซ้ายมองขวานะครับขับรถตอนกลางคืนเนี่ยมันต้องใช้ การมองไกลแล้วก็มองเชิงกว้างด้วยนะครับ มองเชิงกว้างนี่คือดูด้านข้างซ้ายขวานะดูว่ามีรถออกมาจากซอยไหมอะไรยังไงมีสุนัขมีรถพยายามวิ่งออกมาจากซอยจะเข้าถนนหลักไหมนะครับแล้วก็ดูไกลๆนะครับดูว่า ด้านหน้ามีรถเบรกไหมมีการเลี้ยวเข้าซอยไหมมีไฟเปิดไฟเลี้ยวไหมเราจะได้เตรียมตัวถูกว่าเราจะเลี้ยว หลบเขาอะไรยังไงหรือว่าเราจะชะลอยังไงนะครับต้องดูดีๆครับ นี่คือวิธีการขับรถตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆครับเวลาขับรถตอนคืนเนี่ยเราต้องทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าประมาณ สองถึงสาม ช่วงคันนะครับ ให้เราเห็นพื้นถนนเลยนะนะครับพี่ตั้มทำไมครับเพราะว่าถ้าเราเห็นพื้นถนนเนี่ยนะครับระยะห่างแบบนี้ความเร็วขนาดนี้เรายังเบรกได้ทันนะครับถ้าคันข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุชนคนคนล้มปุ๊บเราก็จะได้เบรกทันเราจะได้ไม่ไปเหยียบซ้ำ หรือ นะครับมีสิ่งกีดขวางหล่นหล่นบนถนนเราก็จะได้หักหลบได้ทันนะครับทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ โค้งด้านหน้าครับ ไปเรื่อยๆครับโค้งด้านหน้าเรา ชะลอครับนะครับชะลอนะครับ ช้าๆนะครับเท้าอยู่ที่เบรกครับไม่มั่นใจไม่มั่นใจเท้าอยู่ที่เบรกนะยกมารอที่เบรกได้เลยนะครับแต่อย่าเพิ่งกดเบรกแค่ยกมารอเฉยๆนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ยกเท้าไปที่คันเร่งแล้วก็เติมคันเร่งเบาๆไปครับปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับอ่าปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับ ดูระยะห่างดีๆครับ อย่าเข้าไปจี้มากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการเบรกฉุกเฉินเนี่ยเราจะเบรกไม่ทันนะนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับดูด้านหน้ามีรถใหญ่หลายคันเลยนะครับ เราก็ขับตามไปก่อน แล้วก็ทีนี้เราแค่สังเกตด้านข้างซ้ายขวาตรงนั้นเองนะครับขับตามปกติเลยนะครับสังเกตด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะนะครับ ถ้าไม่มีอะไรปุ๊บเราก็ ขับตรงไปได้เลยช่วงโค้งนี้เราจะสามารถเห็นด้านหน้าได้นะเราก็ต้องดูดีๆว่ามีรถพยายามเข้ามาในซอยเข้ามาในทางทางหลักไหมนะครับ อ่า ขับตามไปครับผม เรื่อยๆครับตอนนี้ก็ขับตามปกตินะ รถ มีด้านหน้ามีประมาณ สี่ห้า คันนะครับ แล้วก็ขับด้านหน้าอย่างอย่างตอนนี้นะผมขับตามคันด้านหน้าเนี่ยผมก็เห็นถนนนะครับมองไปปุ๊บเห็นผมทิ้งระยะห่างจากคันด้านหน้าแล้วก็ผมก็มองเห็นถนนด้วยนะผมไม่ได้เข้าไปจี้เลยนะครับ ขับตามไปเรื่อยๆครับด้านหลังก็มีตามมาอยู่ สี่ห้า คันเลยนะนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับจับแล้วก็เราเราขับรถเนี่ยเราจับอาการคันข้างหน้านะถ้าคันข้างหน้าเขาเริ่มเข้ามาใกล้เราเนี่ยเรายกคันเร่งรอเลยครับยกคันเร่งปุ๊บนะครับเราจับอาการถ้ายังเข้ามาใกล้อีกเราแตะเบรกครับ นะครับแต่ถ้าเรายกคันเร่งแล้วระยะห่างก็เริ่มถอยไปเราค่อยกดคันเร่งเพิ่มนะครับค่อยๆกดเบาๆตามไปเรื่อยๆครับอ่ามันก็จะทำให้เรา smooth smooth ขับรถนิ่มๆ smooth smooth ไม่ได้กระชากแบบเติมคันเร่งกระชากกระชากอย่างนี้นะครับมันก็จะ ผลเสียเรื่องการเปลืองน้ำมันแล้วก็คนที่นั่งมาด้วยก็ก็อาจจะอาเจียนได้นะครับเมารถได้นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับนะครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับมองซ้ายมองขวานะครับ อ่าขับไปครับ ด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายครับเราก็ดูทะลุโค้งไปเลยว่า โค้งเลยโค้งไปแล้วมีรถอะไรไหมมีอะไรยังไงไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะช่วงที่ขับรถที่มีป้ายไฟนะครับเป็นร้านสะดวกซื้อก็ต้องระวังนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์เขาจะวิ่งออกมาเลย นะครับเขาบางทีเขาก็ไม่ได้มองหรอกนะครับเขาออกมาเลยอย่างนี้นะครับก็ต้องระวังอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเคยเจอกับตัวนะนะครับขับรถนี่แหละครับเจ้าถิ่นมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นนะเขาก็จะแข่งกันบนถนนเนี่ยนะครับแป้นตันวิ่งสวนเลนมาเลย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังนะผมเจอมากับตัวแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์แข่งกันมานะครับแล้วเกี่ยวกันนะ ล้มด้านหน้าผมพอดีผมแบบมองเห็นโอ้โหแบบ ผมหักหลบทันนะนะครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์พยายามจะเข้ามานะครับแล้วก็ออกขวาผมเบี่ยงออกซ้ายครับ พอพ้นมาปุ๊บถึงมาเร่งครับ มาถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาแข่งกันมานะครับ ผมเจอสถานการณ์นี้ผมแบบโอ้โห ผมเจอกับตัวนะครับ ผมขับรถออกไปทำธุระอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์เขาแข่งกันแข่งฟากฟากนู้นนะฝั่งนู้นแล้วเขาเกี่ยวกับล้มมาปุ๊บนะครับผมเห็นแล้วว่าเขาไถมาเนี่ยผมเบรกแล้วผมออกลงข้างทางเลยผมลงไหลทางเลยไม่ใช่ข้างทางลงไหลทางชะลอเลยครับโอ้ถ้าผมขับฟื้นถ้าผมไม่รู้ไม่ไม่ได้ดูนะผมขับตรงไปนี่ผมเหยียบเขาแน่นอนครับอืมอันตรายมากๆครับอ่ะด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวขวานะครับอ่ะเบี่ยงออกซ้ายนิดนึง เราพ้นปุ๊บเราก็ขับตรงไปครับ ต้องดูดีๆครับขับรถกลางคืนต้องหูตาต้องไวครับ นะครับเรื่องขับรถเนี่ยตอนกลางคืนนี้อันตรายที่สุดแล้วครับนะครับ เราบางทีมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่มีไฟหรอก บางคันไฟหน้ามีไฟท้ายไม่มีบางคันไม่มีทั้งไฟหน้าทั้งไฟท้ายเลยนะครับก็ต้องระวังดีๆนะครับ เนี่ยอย่างคันทางขวาผมเนี่ยมีไฟหน้าแต่ไฟท้ายไม่มี <laughs> นะครับต้องระวังเรา เรามองดูนี่เราอะไรขมุกขมัวนี่เรา ชะลอไว้ก่อนเลยนะนะครับแต่ไม่ใช่ว่า ไม่มั่นใจแล้วเบรกจึ๊กเลยนะไม่ใช่ครับคันข้างหลังมาเขาอาจจะชนท้ายเราได้นะครับ ก็ต้องระวัง ก็ต้องระวังนะครับ เบรกชะลอเฉยๆนะลดความเร็วลงแต่ไม่ต้องอ่า ถึงกับหยุดนะครับด้านหน้านะครับรถมีรถเลี้ยวขวานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับมองจงมาข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ไหมไม่มีครับอ่ะค่อยๆเบี่ยงมาครับแล้วค่อมไหลทางครับ แล้วขับตรงมาเรื่อยๆครับพอพ้นปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วกลับมาอยู่ในเลนครับอ่าอันนี้คือเลนศูนย์นะผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับเวลาที่ขับรถก็จะอยู่ประมาณนี้สถานการณ์จริงนะครับเพื่อนๆอย่าดราม่าผมนะแซงซ้ายไหลทางอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ก็เป็นสถานการณ์จริงครับใช้บนถนนจริงนะครับ ขับตรงไปครับขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ด้านหน้านะครับผมมองไปปุ๊บไกลๆนู่นมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะนะครับ อ่าโอเค ตามไปก่อนครับตามไปเรื่อยๆครับแล้วก็ฝั่งขวามือเป็นซอยนะเหมือนจะมีรถออกมานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาพรวดพลาดออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขาล้มขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไปเหยียบเขาได้นะต้องระวังดีๆครับ ให้ปล่อยเขาไปครับเขาจะขับซิ่งยังไงก็ปล่อยเขาไปทิ้งห่างๆครับเราอย่าไปยุ่งครับ อยู่ของเราเราอยู่ของเรานะครับขับตรงมาปุ๊บเหมือนเราจะเข้าในเขตชุมชนแล้วนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับในเขตชุมชนนี้ต้องระวังครับระวังเด็ก ระวังมอเตอร์ไซค์ระวังสุนัขนะครับระวังจักรยาน ระวังคนข้ามถนนนะครับต้องระวังดีๆครับดูสัญญาณไฟคันหน้าดีๆนะครับ มองซ้ายมองขวา ถ้าเราขับในเขตชุมชน การมองเชิงกว้างนี่สำคัญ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 มากๆนะครับ ต้องใช้มากๆเลยนะครับมองซ้ายมองขวาหางตานี่มองให้ชัดเลยครับว่ามีรถจอดจากซอยไหมนะครับ ด้านหน้าเขามีไฟเบรกนะครับผมแตะเบรกเบาๆตามเขาครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเขาพยายามจะเข้าซอยนะแต่ว่าเขายังไม่เข้านะครับ เราขับตามเขาไปเรื่อยๆก่อนนะครับรถยังไหลอยู่เราอย่าเพิ่งไปเบรกนะถ้าไปเบรกเนี่ย เราอาจจะชนโดนชนท้ายได้นะครับโค้งตามทางไปครับ โค้งตามทางไปนะครับโค้งตามทางไปเรื่อยๆครับ ชะโงกหัวนะครับถ้าเสามันบังนะครับก็ชะโงกหัวมองอย่างนี้นะนะครับชะโงกอย่างนี้ดูได้เลยนะถ้าเวลาเราเข้าโค้งแล้วเสามันบังนะครับสามารถชะโงกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับนั่งเป็นผู้โดยสารนะนะครับนั่งนั่งฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้นะครับแล้วคุณแฟนชะโงกมาอย่างนี้คุณคุณแฟนไม่ได้แบบต้องการแบบเออ love you นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเขาแค่เขาแค่หลบเสาเอนะเขาชะโงกหลบนะครับเพื่อนๆนะอ๋อคุณแฟนโรแมนติกจังเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะนะครับอ่ะนะครับโค้งมาครับนะครับโค้งมาปุ๊บ เข้าโค้งนะครับดึงพวงมาลัยครับ ตัวนี้ความเร็วผมอยู่ที่ยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆนะครับ ขับตามไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ไฟหน้านะครับ รถพี่ใหญ่ครับเปิดไฟกระพริบสูงเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ทางฝั่งขวามือนะครับเขากระโดดไฟสูงแจ้งเตือนว่าอย่าเพิ่งออกมานะเดี๋ยวเขาจะเอ่อ ชนเอานะครับนี่เขากระโดดไฟสูงแจ้งเตือนอันนี้เพื่อนๆก็ต้องใช้ให้เป็นนะนะครับอย่า อย่าใช้พร่ำเพรื่อนะครับใช้เฉพาะตอนที่ว่าใช้เตือนเตือนคันหน้าก็พอนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับในเขตชุมชนเราก็ต้องระวังดีๆครับ ขับไปครับผม โค้งตามทางนะครับ ด้านหน้านะครับเหมือนจะมีไฟเบรกนะครับเราชะลอครับ ผมชะลอแล้วครับแต่เบรกเบาๆครับ อ่า นะครับมันมีรถจอดซ้อนคัน เขากินเลนมาเราต้องเบี่ยงออกซ้ายนิดนึงนะนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่จะได้ไม่ไปเฉี่ยวชนเขานะครับโค้งมาครับโค้งมาเรื่อยๆครับ โค้งมาโค้งตามทางมาครับด้านหน้านะครับมีไฟเบรกนะครับแล้วก็ยกคันเร่งเบาๆครับปล่อยรถไหลเรื่อยๆนะปล่อยรถเรื่อยๆนะครับปล่อยปล่อยไหลเรื่อยๆครับ ดูตามไปครับ เขาเริ่มทิ้งออกห่างแล้วก็เติมคันเร่งเบาๆตามไปครับ ดูดีๆครับ ดูมอเตอร์ไซค์สังเกตมอเตอร์ไซค์ดีๆครับสังเกตไฟนะครับด้านหน้าฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าซอยนะครับ เราผมมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายไม่มีรถมาผมเบี่ยงออกฝั่งซ้ายครับ แล้วพอพ้นมาปุ๊บผมกลับเข้าเลนครับเหมือนเดิมครับ แล้วเติมคันเร่งตามไปครับอ่า ตามไปเรื่อยๆครับตามคลิกไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆเลยนะครับตานี่ต้องมองดีๆเลยนะนะครับมองเชิงกว้างนะครับซ้ายขวานี่ต้องมองให้ลึกเลยครับมองให้ขาดเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์บางทีเขาพรวดพลาดออกมา มีขาแว้นขาซิ่งเจ้าที่นะครับเขามีเยอะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับ เราเป็นมือใหม่แล้วครับรถก็ต้องระวังดีๆครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับผมนะครับมีมอเตอร์ไซค์พยายามจะเปิดไฟเลี้ยวเข้าซอยนะนะครับ เราจะรอครับเขาไม่มาปุ๊บเราก็ไปครับ ไปครับด้านหน้ามีไฟเบรกครับผมผมแตะเบรกเบาๆครับ นะครับ มีมอเตอร์ไซค์เขาเข้าปั๊มนะโอเคเขาเข้าไปแล้วเราก็ตามได้เลยครับ ดูดีๆครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะยกเท้ามารอที่เบรกได้เลยนะครับ ไปครับตามไปเรื่อยๆครับขับตามไปเรื่อยๆเลยครับอ่า ครับนี่ก็เป็นวิธีเป็น ถนนจริงนะครับที่ผมพาเพื่อนๆออกมาดูวิธีการขับรถนะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการขับรถบนถนนตอนกลางคืนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ